ป๊อก-มาร์กี้เผยงบสร้างบ้านใหม่เท่าไหร่ อาการหลังผ่าตัดรักษาหายได้ไหม ป๊อก ภัสรกรและมากกี้ราศีภรรยา ห่างหายไปนานกับ Q&A ถามตอบกับป๊อกกี้ เนื่องจากหนุ่มป๊อกต้องผ่าตัดสมองมรสุมใหญ่ของครอบครัวช่วงที่ผ่านมา ใช้เวลาพักฟื้นจนแข็งแรง ล่าสุดสองสามีภรรยามานั่งถามตอบกับแฟนๆ ใน Q&A ถามตอบกับป๊อกกี้อีกครั้ง โดยมีแฟนๆ สอบถามว่าอาการของป๊อกหลังผ่าตัดต้องเฝ้าระวังอาการอะไรอีกไหม รักษาให้หายได้ไหม ป๊อกตอบว่าอาการผมตอนนี้เหมือนหน้ามือเป็นหลังมือเลย ดีขึ้นแบบว้าว ตอนแรกผมมูฟเร็วไป ผมขยับร่างกายทุกอย่างเร็วเกินไป จนต้องกลับเข้าโรงพยาบาล ร่างกายยังปรับไม่ได้ ยังไม่พร้อม แต่หลังจากนั้นทำให้รู้ว่าร่างกายเราต้องทำไปเรื่อยๆ ดีขึ้น มูฟได้ค่อนข้างจะปกติ อย่างเดียวที่ทำไม่ได้คือออกกำลังกายไม่ได้ ยังรับแรงกระเทือนมากๆไม่ได้ จะรักษาหายไหม ผลแลบออกมาแล้ว2ที่ รอผลแลบที่3 ถ้าแลบทั้ง3 confirm เหมือนกันหมด ผมก็สบายใจ เพราะผลแลบ2แลบบอกว่าผมเป็นเนื้องอกแบบดี เราอยากให้แน่ใจ เพราะวันหนึ่งหากเรามารู้ว่าเป็นเนื้อร้ายขึ้นมา เรากลัวจะรักษาไม่ทัน ก็ต้องเปลี่ยนการใช้ชีวิตมากขึ้น ไม่หนักไป เลือกกินสิ่งดีๆ ส่วนเรื่องบ้านใหม่ทั้งคู่เผยถึงบ้านใหม่ ฤกษ์ย้ายบ้านหลายฤกษ์ก่อนหน้านี้มีฤกษ์นำพระพุทธรูปเข้าบ้านแล้วนอน1คืน และมีการปรับแก้ เพราะไฟห้องนอนเปิดแล้วปิดไม่ได้ ส่วนฤกษ์ย้ายจริง 31 มกราคม 65 นอนยาวๆไปเลย โดยมีแฟนคลับเข้ามาถามว่างบสร้างบ้านรวมๆประมาณเท่าไหร่ ป๊อกยอมรับไม่ทราบเหมือนกัน งบแบ่งเป็นหลายส่วนมาก อย่างงบที่ดินผมไม่ทราบจริงๆ เพราะเป็นที่ดินคุณพ่อซื้อ ส่วนงบสร้างบ้านมี2งบคือ งบโครงสร้างและงบตกแต่ง งบตกแต่งมีย่อยออกมาอีก มีงบผมออกเอง คุณพ่อออกด้วย ให้บอกงบรวมๆเลย ผมยังไม่ทราบ ด้านมากกี้บอกว่าคำถามนี้ติดไว้ก่อน เดี๋ยวไปเจอคุณปู่ให้คุณปู่มาบอกเอง เพราะคุณปู่เป็นคนเคาะงบส่วนใหญ่ ของเรามีแค่นิดๆหน่อยๆและเฟอร์นิเจอร์ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ